สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROK ครับ อยู่กับผมนะฮะ ช่องหลังวัด วันนี้จะเป็นคลิปในการทำ Talent แข่งกันครับ แข่ง ไม่ได้ตัวผมไม่ได้ไปแข่งกับใครฮะ เป็นตัวผมที่วัดดวงนะครับ ID 3 ID นะฮะ ทั้ง ID ตัวผมเองนะครับในการ ทำคลิปนี้ ทั้ง ID ของ 2 พี่น้อง พีทและก็เพชรนะฮะ พีทก็จะเป็นเมืองคุโระนะฮะ แล้วก็เพชรจะเป็นเมืองเดอะไวท์ด็อก วันนี้เราก็จะมา แข่งดวงกันกับ2พี่น้องนั้น2เสี่ยเขานะ <laughs> ว่า ทำชุดทองคนละชุดใครจะ ติดเอฟเฟกต์ นะครับ รอบนี้ผมขอเรียงจาก เมืองของ พีทก่อนนะ น้องสุดนะครับ คุโระ นะฮะแล้วก็มาเป็นเพชรนะ แล้วก็ทิ้งผมท้ายสุดเพราะว่าผมอยากจะลุ้นของตัวเองเหมือนกัน ด้วยความเป็นเจ้าของ ของคลิปนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะตัด ไปดู นะครับของ ID พีทกัน แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเปิด อุปกรณ์ที่ให้พร้อมทำก่อนนะครับ ฝั่งของสองคนนั้นเขาก็เปิด กล่องเปิดอะไรกันเรียบร้อยแล้ว เขาน่าจะมีของทำกัน นะ โอเค อันนี้เป็นหีบเซโลรี่ 75 กล่อง เรียบร้อย ได้กางเกงมาแค่ 3 นะ ส่วนหีบของเอียน 75 กล่อง ได้ถุงมือได้รองเท้านะครับ และก็หีบกองทหารในเงามืด 40 กล่อง ไปครับ มันก็โอ้อันนี้ก็ เอาไว้เลือกเสื้อได้เนาะ เดี๋ยวดูซิ ว่า เดี๋ยวค่อยดูดีกว่า ใช่ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับที่บ้านคุโระ เอาละครับ เราก็มาใน ID ของ พีท กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย มาแล้ว ขอสำรวจหน่อยนะ ของที่เขาจะใช้ ตอนนี้เขามีอยู่ที่ไหนบ้างนะ
Θα προτιμούσα να
อ๋อ กวนอูเขาเป็น เสื้อนะครับ เสื้อได้แล้ว รองเท้ากับนินาศ เขาจะให้ผมทำอะไรหมวกเหรอ มาดูหมวกกันนะ หมวกนะครับ เป็นหมวกเกาะทองแห่งจักรวรรดินิรันดร์นะครับ คุณสมบัติอุปกรณ์ พลังป้องกันทหารราบ 11% พลังชีวิต ของพลยิง 4% พลังชีวิตทหารม้า 3% ถ้าเขาทำหมวกไปประกบคู่กับชุดเกราะของเขาเนาะ อันนี้ ก็จะได้เซตนะครับ เป็น option เสริมมาจาก เซตชุดจักรวรรดินิรันดร์2ชิ้นพลังป้องกันทหารกองทหาร 3% นะครับโอเค พร้อมแล้วนะครับตอนนี้ จะกดหลอมด่วนนะ เนื่องด้วย ID คุณพีทนะครับ เป็นเมนราบนะฮะเป็นเมนราบกันเลย <laughs> เป็นเมนราบก็มีทั้งทุกคนนะที่เป็นลาบทหารราบเขามีหมดนะฮาลานก็เต็มเหลือเซโนเบียแค่นั้นเองเซโนเบียตอนนี้น่าจะไล่ทำอยู่นะ เมนลาบของจริงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะทำให้ หมวกเกาะทองแห่งจักรวรรดินิรันดร์เนี่ย ติดเอฟเฟกต์ คิ 30% ได้หรือเปล่านะครับ เอาละฮะ <laughs> โอเคกดหลอบด่วนกันเลยนะครับ ID แรกนะฮะ เมืองคุโระ เมืองคุณพีทนะครับ น้องคุณเพชรนะตอนนี้อยู่ในทีม Slayer ด้วยกันเล่นกันมานาน3 ปี มาอยู่ในกำมือของช่องของผมอีกแล้วหลังวัดของเรา นะครับกดหลอมด่วนเข้าไป รายการครบพร้อมทุกอย่าง ใช้หิน 40 ใช้เปลือกไม้ 10 นะครับและใช้หนังสัตว์ 10 นะครับเป็นอุปกรณ์สีทองวัตถุดิบสีทองนะครับ โอเคตอนนี้เราก็กดหลอมเลยนะฮะใช้ทอง 20 ล้านเขามี 888 ล้านนะครับ 1 นับใหม่นะฮะเมื่อกี้มีรถขับผ่านหน้าบ้านแล้วก็เปิดเพลงแถมเบสให้ด้วยนะตอนออกหน้าปากซอยไปโอเคนับใหม่ 1 2 3 ครับ <laughs> เรียบร้อย นะฮะไม่ติด <laughs> ไม่ติดนะครับโอ้ยเสียดาย มันต้องติดสักคนซิในทีมเนี้ย <laughs> โอเคคุณบ้านคุโระนะครับไม่ติดนะครับก็ไปตามๆกัน กับ เสื้อนะ ที่ก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ อันนี้ให้ 10.5% แต่ หมวกนี้ครับ ให้พลังป้องกัน 11% และได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีกครับ 3% ก็เดี๋ยวติดได้เลยนะครับ โชว์เท่ๆไป โบ๊ะเขาให้นะครับ นี่ ยังรอนะฮะกวนอู โอเคเขาได้ชุดเซตได้แหวนวินาศนะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ perfect อยู่นะตอนนี้ ดาบก็ติดคิแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่เมืองของ เพชรกันเลย <laughs> โอเค ไม่ติดได้ไงเนี่ย เราก็เดินทางกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ลุยที่เมืองของเพชรนะครับ The White Dog แต่ก่อนเป็นเมน แม่ทัพธนู ตอนนี้เป็นเมนฐานม้าแล้วนะ มีความอลังการมากนะครับ พลัง 100 ล้านนะครับ ดูพี่น้องคู่นี้แหมระดับเสี่ยจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมก่อนว่าเขามีแม่ทัพอะไรบ้างนะฮะ เขาจะทำสายม้าเนาะ
藤原秀
ตอนนี้สายม้าน่าจะยัด ไปที่
أحذرك من إراقة الدماء.
อาชิระทาเคดะ
Carta Thécius.
อาชิระทาเคดะใช่ไหม เราต้องจะต้องทำจะทำอะไรดีนะ ดูก่อนนะครับ
Hódolj be nekem, és maradj életben!
ชิระทาเคดะตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะทำ น่าจะเป็นชุดม้านะครับ หมวกเหรอ หมวกม้าใช่ไหม โอเค เดี๋ยวนะ มา เราไปดูกันที่หน้าตาของ อันนี้กันนะครับ ดูสิ อันนี้ไม่ใช่ชุดเซ็ตนะ ก็แต่พลังโจมตีตั้ง 12 เนี่ย ดูกางเกงชุดเซ็ตสิ ว่าเขามีอะไรบ้าง อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้พลังชีวิต นี่ทหารราบ โอ้ นี่ก็แรงอยู่เหมือนกันนะ พลังโจมตีเหรอ ดูนะ โอเค หมวกม้า <laughs> ลุ้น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  โอเค ผมแคปไปให้เขาลุ้นก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะไปที่หน้าหลอมด่วนก่อนนะครับ ไปครับปีตัวเลือกกล่องหมวกให้ 9 นะครับ 9 กล่องเนาะ เขาชื่อหมวกว่าหมวกเกาะสงครามแห่งดินแดนลกล้าง จากขุมนรก ช่องอุปกรณ์หมวกเกาะ คุณสมบัติอุปกรณ์พลังป้องกันทหารม้าครับ 11% พลังโจมตีของทหารราบครับ 4% พลังป้องกันของพลยิง 3% นะครับแล้วก็มี ผลของเซตนะเป็น 2 ชิ้นครับได้พลังชีวิตกองทหารนะฮะ 3% ใช้ทั้งหมดคือหนังสัตว์นะครับ40 ชิ้นใช้หิน10 ชิ้นใช้เปลือกไม้10 ชิ้นนะครับตอนนี้ก็มีกล่องให้เลือกเนาะแล้วก็วัตถุดิบต่างๆก็ครบแล้วใช้ทองในการหลอมตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะมานับกันนะเอาเป็น เมน ในการระดมของ KD 1348 นะครับ The White Dog ก็ ทำงานในการระดม จุดต่างๆเหมือนกันหนึ่งในผู้ระดมเลยแหละ1 ใน 3 1 ใน 4 ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ถ้าเขาได้หมวกที่คิมาเนี่ยนะมันจะเป็นอะไรที่ว้าวกับ 1348 ในรอบหน้าน่าดูเลยแล้วก็พวก Osiris League อะไรพวกนี้นะจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มทำการหลอมกันเลยนะครับได้ลุ้นอีกแล้ว <laughs> อ่ะฮะ1 2 3 <laughs> ไปตามๆกันนะครับสองพี่น้องนี้ดวงไม่มีนะ <laughs> โอเคโอ้แพ็คเด้งแพ็คเด้งเดี๋ยวต้องบอกเขานะว่าแพ็คเด้งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเอาไปใส่กับอาชิระทาเคดะนะ อันนี้ไม่ติดเนาะพลังโจมตีทหารม้า 8% เอาสลับไปใส่ หมวกม้าและพลังป้องกันทหารม้า 11% นะครับยัดเข้าไปเลยเพื่อความ สวยเท่สวยเท่ <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับอาชิระ ประกายแสง <laughs> แห่ง 1348 นะครับก็ได้รับของทองไปเพราะรอบที่แล้วโดนแหวนวินาศผมไปไม่คิดเหมือนกันนะครับดูซิว่า ดวงของผมรอบนี้จะมาหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบดวงกันนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เมืองของ พระเอกของช่องเลยนะครับ และแล้วก็ถึงเวลานะครับ ID Elder Slayer นะฮะ ของ ช่องหลังวัดของเรานะครับ เราก็ อยากจะเอามาใส่ นะครับ ลาบนั่นแหละ แต่ก็คงจะเป็นกวนอูนะครับ ถ้าติดคีผมก็จะเอามาแทนของม่วงจิตวิญญาณของควินเลยนะ ดูซิว่าเราจะหลอมได้หรือไม่นะครับ โอ้โหหล่อเท่หล่อเท่พลังโจมตี 11% นะครับมีชื่อว่าเกาะหน้าอกแห่งจักรวรรดินิรันดร์นะครับ ระดับตำนานนะเป็นเกาะแบบหล่อเท่ <laughs> คุณสมบัติครับพลังโจมตีของทหารราบเนี่ยบวก 11% พลังป้องกันของพลยิงเนี่ยบวก 5% นะครับแล้วก็ เอฟเฟกต์ของชุดเซตเนี่ย เหมือนกับของคุโระเลยนะ2ชิ้นครับ ได้รับพลังป้องกันของทหาร 3% งั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับว่าจะให้ติด เอฟเฟกต์ 30% ติดคิหรือเปล่านะครับ ดูซิอันนี้ก็มีจี้นี่ด้วยนะโอ้รอคิวรอคิว นะครับมีหมวกด้วยนะที่ผมอยากทำเหมือนกันอยากให้มันติดเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรรอบหน้าผมก็จะทำหมวกมาเหมือนกันอาจจะไม่ต้องทำสีม่วงนั่นละ เอาเราไปสร้างพิมพ์เขียวกันก่อนนะ เรียบร้อยกดรวม ของขาดนะของขาด หุ้ยขาดเยอะเหมือนกันนะครับอดดูไป <laughs> โดนแกงใช่ไหม นั่นแหละครับเป็นของสองคนนะฮะที่เข้ามานะครับ ทั้ง คุโระและก็ The White Dog จริงๆผมแกงสองคนนี้นะ <laughs> ว่าให้มาแข่งดวงกับผมจริงๆแล้วของผมเนี่ย วัตถุดิบยังไม่ถึงนะครับยังเหลืออีกเยอะเลยนะ <laughs> อย่างป่วน เราก็จะมาทำ หมวกอันนี้ให้คิแต่ว่าเราจะเอาอันเก่าเนี่ย ออกไปก่อน นะฮะ เอามาย่อยก่อน เพื่อให้ติดคิเพราะว่ารอบที่แล้วน่าจะ3รอบเหมือนกันนะที่ไม่ได้ นะครับ มาครับ <laughs> รู้สึกอาย <laughs> เรามาทำหมวกม่วงกันนะเขาสองคนเขาทำ ของทองไปแล้วเนาะ ลุยครับ หลอมด่วนนะฮะ ก็วัตถุดิบเพียงพอนะใช้จากหมวกเก่านะครับแล้วก็เอาแพ็คตรงนี้มาเนาะ เรียบร้อยเราจะกดมาแล้วนะครับหลอม5นะฮะไป ยังอีกเหรอ นี่ผมจะต้อง
炎凉，文丑若合。
<laughs> หลอมมันถึง10อันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้สักทีนะครับ ดูซิว่ามีอะไรอันใหม่ที่เราจะหลอมได้บ้างนะ อันนี้ไหม แต่มันก็ใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ผมก็ว่ามันไม่ได้คุ้มมากสักเท่าไหร่ สีม่วงก็หมดแล้ว ฐานราบนะครับ นี่เหรอ อันนี้ก็ติดแล้วนะฮะ ก็แค่นั้นแหละครับ แค่นั้นก่อนนะครับ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะที่หลอกเข้ามาดูนะฮะ แต่ว่าเราให้ดูดวงของสองพี่น้องกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลากันไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ต้องมานั่งขยันเก็บวัตถุดิบ <laughs> เก็บวัตถุดิบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตามไปนะ ติดแล้ว ติดแล้ว นี่ยังไม่ติด ติดไปก็เท่านั้น เอ้ย เราทำของริชาร์ดเพิ่มดีกว่า อันนี้คือลาไปแล้วนะ อันนี้คือไฮไลท์เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร ว่าก็ให้ เจ็บใจนัก
Oh, destruction, ruin, and decay!
บาย